นี่ครับมาดูนาของพี่ชายนะครับ สวยงามเป็นแถวเป็นแนวครับเพราะอันนี้ใช้รถปลูกครับ
รถดำนา
รถใช้รถดำนานะครับอันนี้ปลูกพันธุ์สันปะตองหนึ่งใช่ไหมครับ
สามประตองเลย
สันปะตองหนึ่งเป็นข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเม็ดสั้น
เม็ดสั้นครับ ที่เด็ดกว่านั้นคือ สายพันธุ์เนี้ยคนจีนนิยมสั่งซื้อไปนะครับ นายังเขียวสมบูรณ์ ต้นมันจะสม่ำเสมอกันแต่จะมีปัญหาเรื่องหญ้านิดนึงนะครับเพราะน้ำมีไม่พอที่จะคุมน้ำเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าไม่เยอะละ นี่ครับ เห็นไหมครับ โอ้บรรยากาศดีกลางนาที่เชียงรายนะครับ นี่ครับนี่ ใกล้จะออกรวงแล้วใช่ไหมครับพี่ศักดิ์นี่ไงบางอันก็ออกรวงแล้วนี่ครับ เข้าดีดเข้าเด้งวะเนี่ยอันนี้
ไม่ใช่อันนี้ของมันเลย
นี่ข้างหลังนะครับข้างหลังนะครับ เนี่ยเริ่มออกรวงนิดๆแล้วครับ น่าจะเกี่ยวได้ประมาณพฤษภาถูกไหมครับ
พฤษภาประมาณกลางเดือน
ประมาณกลางเดือนพฤษภาครับแล้วก็ทิ้งนาบำรุงนาอีก2 เดือน
2 เดือน
ไปทำนาปีประมาณปลายกรกฎาต้นสิงหาประมาณนั้นนะครับ
ต้นสิงหาก็
ต้นสิงหาใช่ครับ
ต้นสิงหาจะดี
ประมาณนี้ครับ